ทุกคนเรา
สวัสดีค่ะทุกคนเรา
จะไปเล่นอะไรล่ะ
อะไรนะ
แมปฆาตกร
เออใช่ค่ะแบบฆาตกร เราก็ถ่ายนะคะ เป็นพี่ของน้อง แล้ว พี่ก็เป็น พี่ของน้อง เอ้ย เออ น้องก็เป็นน้องของพี่
ของหนูไม่มี
ยังไม่ได้เข้าเลย <coughs> ยัง
ทำไมอันนี้ของหนูหาไอ้ส้มๆ
อะไรส้มๆยัง มันหลอก
ก็เป็นไอ้ส้มๆนี้ที่มันเป็นเขียนได้
อะไร
ที่มันเขียนได้ ของหนูไม่มี
ด่าคน รอด้วย
ทำไมของหนูส้มๆไม่มีอ่ะ
ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย เอ้ยไม่ใช่ดิ
ออก
โอเค
ใหม่
เอา
ขอไปเริ่มต้นใหม่ได้ไหม ขอไปปิด พี่มิวมาเอาใหม่ได้ไหม
เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ อีกแล้ว
รอก่อน อ้าวมาอ๋อพี่เข้ามาก็เลยไม่มี
อะไร
หยุดไว้ก่อน จะไปลบ เอ้า
ทำไมมันมีอันนี้เล่า
อ๋อมันอยู่ในนั้น
พี่มาเล่นฆาตกรแล้ว
จะไปไหนล่ะ
แมวเว้ยเหมือนเดิมก็แล้วกัน นะทุกคน
ทำไมของหนูเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่ของหนูเป็นแบบนี้มันไม่มีสีส้ม
เอาชิปแล้ว อ๋อนี่ไง สีเขียว ของพี่ก็มี ก็เธอยังไม่ได้เปิด
เปิดอะไรเปิดแล้ว
เออ ยังมันแอปให้อยู่มั้ง เออได้
หนูอยากตั้งพี่มิวตั้งชื่อช่องให้หน่อย
กด ฮะ อะไรก็ได้เอามาเถอะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องหรอก เราจะไป
<coughs> ตั้งเถอะ
เราจะ
แคนดี้มาร์กนะคะพี่ชื่อแคนดี้มาร์กจะบอก
โอ้ย เราจะไป เอาไหนบอกว่าจะเล่นแมปบูคาเวน
ไม่รู้มันเข้าเอง
เราจะไปเล่นบูคาเวนกัน ไม่มี อันนี้คือตัวเรา
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดอย่า
วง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  มันหายไปไหนไอ้วงกลมวะเนี่ย
นี่นะทุกคน
ทำไมของพี่มิวมีอ่ะ
อันนี้ตัวเรา แต่ว่าเราไม่อยากกด เราจะรอจนกว่าให้เพลงมันจะ โอเค จบแล้ว
อะไร
มันก๊อปเรา
อะไร
กับเมื่อวานบ้านที่หลังที่11เป๊ะ
ฮะ
ๆบ้านหลังที่11มันก๊อปเรา
ว่าเรา
เอา 14
ไม่ใช่
yes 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 ยังอยู่ yes เอาตกใจก็คิดว่าผีหลอก ปลาทอด
เราก็จะมาเล่น ตอนนี้พี่เรายังไม่หาบ้าน ถูกแกหมด
แต่เราหาแล้วนะทุกคนเอ๊ะ ไอ้เด้อจัดเลย จัดเลย
จะตรงไหน ตรงไหนล่ะ
เปิด พี่จานี้ น้องด้า น้องด้าจัดเป็นบ้านนักเรียนจัดเป็นโรงเรียนนะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ไปจัดรถอีกติมให้อย่างเดียวนะ <coughs> จัดได้ไหม เกือบเบียนแล้ว เกือบเบียนได้แล้วเนี่ย
ก็หนูแต่งตัว
โอ้ยพี่ไม่คุ้นกับหน้านี้เลย
ทำไมอะ
พี่คิดว่าผีมา หน้าเหมือนผีอะ
เราจะไป พี่เราบอกให้ พี่แต่งไปโรงเรียน
โอ้ย
แล้วคุณครูจะนั่งไหนดีล่ะ
เราจะเอารถไอติม
คุณครูจะนั่งไหน
<coughs> เอานี่เอาเก้าอี้สี
ครู ครู
นี่ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่โต๊ะนักเรียนต้องเป็นแบบนี้
เออแกก็เอาเก้าอี้ฉันไปก่อน ผิดด้านแล้วด้า
จริงเหรอ
เออพี่ก็ทำแบบนั้นแหละ ไม่ใช่ผิดด้านหรอก
ทำให้หน่อย
ด้านออกดิ เอา
ทำไมมันเบี้ยวจัง
อันนี้ด้านนั่งนี่
เราเป็นคุณครูเหรอ ใช่ไหม
แล้วพี่นั่งนี่เหรอ
โอเค ดูเด็กนักเรียนใช่ไหม แต่อันนี้คือของอนุบาลไม่ใช่เหรอ เออไม่ใช่ดีของปอเหรอใช่ไหม
ใช่ เอ้ยอนุบาล
อ้าว
เดี๋ยวพี่ติดใบสมัครเอง พี่จะบอกว่าสมัครนักเรียน
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
เอ้ย
เอา พี่เมียวเปิดประตูให้หน่อยดีจะไปตอนนู้นจะไปแต่งด้านในจะไปแต่งห้องน้ำ
โอเค
พี่มิว
ได้แล้วค่ะทุกคน
หนูจะไปทำห้องน้ำให้เด็กให้หน่อย
ไม่ต้องทำห้องน้ำ
เอ้าเด็กก็จะได้ดี
ไม่เอา ไม่ต้องมีห้องน้ำหรอก
เข้าได้แล้ว
ก็ได้กระโดดไง เออว่ะตรงแล้วนะวะ บัตตี้ ไม่เลย ไม่ใช่ ตรงไหม ตรงปิ ได้แล้วได้ <coughs> ดูดิ Hello ใช่ไหม I miss for you
ใคร บ้านรีวิวเหรอ
ฉันล็อกแล้วเธอ ฉันขึ้นบ้านก่อนนะ บ้านนี้ตู้เซฟหาง่าย
มันวางไม่ได้เหรอ
จำกัดเหรอ ไม่เป็นไร นี่ตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ไฟแสงไม่อยู่ในบ้านเลย เอ้าไม่ใช่ เออ ใช่ไหม <laughs> ไม่ปวดขี้อ่ะ
จะมาเปิดให้เขาดูทำไมเล่า